ใช้น้ำมันที่ร้อนปานกลาง ค่อนไปทางร้อนจัดนะฮะท่านผู้ชม วิธีการเช็คน้ำมันก็ ให้ใช้เป็นเผือกเผือกแป้งเผือกเราเนี่ยฮะลงไปลองดูก่อนนะครับ นี่นะประมาณนี้นะครับ ให้แป้งเราฟูไม่แตกกระจายนะฮะถ้าเกิดน้ำมันร้อนไม่ถึงเนี่ย แป้งเผือกเนี่ยจะกระจายไหลนะครับอย่างเงี้ยฟูเกาะตัวอย่างนี้ ความร้อนได้แล้วนะครับนี่นะฮะ แล้วก็มาทอดกันเลยครับ เราก็ใช้เป็น กระชอนอย่างนี้นะครับ แช่ไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็นำขึ้นมานะครับ เหตุที่แช่ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะ เผือกเราเนี่ยจะได้ไม่ติดนะครับ แล้วก็วางเผือกลงไปเลยครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวทอดให้ชมสักสาม ลูกก่อนนะครับเพราะว่ากระชอนเล็กนะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้ นี่นะฮะ ไล่จากด้านล่างก่อนนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เราจะแช่เผือกเราไว้ สักครู่นะครับ ให้ความร้อนเนี่ยเข้าถึงด้านในนะครับ ถ้าเกิดน้ำมันร้อนจัดนะครับสีจะขึ้นก่อน ก่อนที่จะ ด้านในจะสุกนะฮะ เดี๋ยวยกให้ชมนิดนึงนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะฮะ แล้วก็แช่ไว้สักครู่นะครับพอเราแช่มาประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับนี่นะสีก็จะขึ้นประมาณนี้นะฮะแล้วก็เร่งไฟนะครับ เร่งไฟให้น้ำมันร้อน เพิ่มขึ้นนะครับความร้อนของน้ำมันเนี่ยเพิ่มขึ้น เราจะไล่น้ำมันนะครับ โดยการแช่ ด้านล่างไว้ก่อนนะครับอย่างนี้นะฮะ ด้านบนนี้ฟูอย่างนี้สุกแล้วนะฮะ เราจะแช่เอาด้านล่างนะครับด้านล่างจะสุกยากนิดนึง เราก็จะแช่แล้วก็จะเป็นการไล่น้ำมันเพิ่มความกรอบด้วยนะครับนี่ท่านผู้ชม ก็จะฟูอย่างนี้นะครับ เราก็จะทานคู่กับเป็นพริกเซี่ยงไฮ้นะฮะ เราก็ใช้เป็นเนื้อ ของพริกเซี่ยงไฮ้นี่นะครับเอาเฉพาะเนื้อนะฮะ ตัวน้ำมันพริกเซี่ยงไฮ้ไม่ต้องใส่นะครับนี่นะฮะ เราก็นำเผือกของเราลงไปเลยครับ เราก็จะลงเป็น มายองเนสด้านบน ตัดสีด้วยเป็น ผักชี ให้ดูมีสีสันขึ้นมาหน่อยนะฮะ ชมหน้าตาหน่อยครับ ก็ฝากท่านผู้ชมลองเอาไปทานดูนะครับจะทำเป็นแบบเจก็ได้หรือทำเป็นแบบไม่เจก็ได้นะครับ ชมคลิปแล้วชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามให้กับเชฟชาตินะครับ อี พี ลาไปก่อนสวัสดีครับ